เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบสาม ครับประวัติดีออกแค่พันเดียวครับพันเดียวครับมาชม All New เครื่อง สามพัน คันนี้ครับเบิกใหม่หมดนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ ดี ทู นะครับนี่สวยๆฟิล์มฟ้าใสติดให้ใหม่นะครับจะทรงลงล้อครับภายในกลิ่นใหม่ป้ายแดงอยู่ครับไมล์หกหมื่นโลครับรับประกันโครงสร้างห้าดาวทุกจุดครับรับประกันไมล์แท้แน่นอนครับสีไม่เคยเคลียร์ครับอันนี้สีเดิมๆโรงงานเลยครับนี่ไม่เคยทำสีแม้ชิ้นเดียวนะครับนี่ครับแม็กยังไม่ช้ำเลยนะครับข้างหลังนี่เบิกเผาใหม่ให้กระทะ เอ็กซ์ แอล เจ็ด ยางปียี่สิบห้าให้ครับ เอ็กซ์ ซี ดี เบิกใหม่ให้หมดครับนี่ ยังอยู่เลยครับนี่สวยๆครับอันนี้ทรงสามนิ้วซอสี่นิ้วซอนะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้ทรงมูซุมเดี๋ยวกูจัดให้นะครับเบิกใหม่แจ้งลงเล่มไม่เสร็จนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตู้คอกเลดแซมเลดเดี๋ยวกูจัดให้หมดนะครับมาดูช่วงล่างบ้างนี่ท่อเดิมๆอันนี้จัด ใส่แนบยี่สิบมิลนะครับเบิกใหม่โช้คเบิกใหม่มีตัวสกีให้นะครับ เอา แอล สามสิบ แจ้งลงเล่มไม่เสร็จนะครับประวัติดีก็พันเดียวจบนะครับผมอยากได้ทรงซิ่งแบบไหนข้อแบบไหนเดี๋ยวกูจัดให้ข้อของแบรนด์ไหนมีทุกแบรนด์ครับนี่สวยๆครับดูแม็กเน่ก่อนนิดนึง นี่ครับแม็กไม่มีช้ำเลยครับปียี่สิบสามแท้ครับ สีไม่เคยทำนะครับรับประกันโครงสร้างห้าดาวครับกินใหม่ป้ายแดงอยู่เลยครับ นี่ครับสีเทาแลมโบสีหายาก ประวัติดีก็พันเดียวแถมประกันฉุกเฉินให้หนึ่งปีรถเสียแบตหมดยางแบนครับหรือมาชมห้องเครื่องกันบ้างครับนี่ครับเบิกใหม่หมดเลยครับยางเยิงแต่ถ้าลูกค้าอยากได้หน้ายี่สิบสี่รอเดี๋ยวจัดให้ครับนี่แปลงให้เสร็จครับมาที่เราจบแน่นอนนี่เพจใหม่ๆน็อตไม่มีขยับนะจ๊ะนี่น็อตฝากระโปรงไม่มีนะครับนะครับทางหน้าอะไรเดิมๆนะครับสีแต้มโรงงานยังอยู่ครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับผม ปียี่สิบสามแท้ๆนะครับราคาอยู่ที่ห้าแสนหกหมื่นแปดพันบาทครับจัดส่งลงล้อให้แล้วครับถ้าในสิ่งที่สนใจทักมานะครับเดี๋ยวมีน้องแอดมินน้องไปขายติดต่อกลับไปครับเบิกใหม่ทุกอย่างต้องรถบ้านครับเรื่องหัวเจียวไว้ใจผมครับ